นอกจากเธอและฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงค่ะ ทั้งเสี่ยงเรื่องแท้ง แล้วก็เสี่ยงเรื่องท้องนอกมดลูกค่ะ
มีด้วยเหรอท้องนอกมดลูกเนี่ยจ้ะน้องโน้ต
แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะจะเป็นอันตรายต่อคุณแม่และก็ทารกน้อยในครรภ์ด้วยค่ะ
อย่างนี้นี่เราจะรู้ได้ยังไงจ๊ะเนี่ยแล้วมันจะมีวิธีการแก้ไขไหมเนี่ย
โอ้โหทำตัวเป็นคุณแม่นะคะพี่ภูมิ แก้ไขได้หรือว่าไม่ได้ ติวรักเต็มร้อยเรามีคำตอบให้แน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักโฆษณากันสักครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับน้องๆวัยทีนในช่วง
ปฏิบัติการรักครับ
ปฏิบัติการรักค่ะ
ถ้าเรารีบด่วนตัดสินใจ คนตรงข้ามเขาจะมองเราว่าเธอง่ายเกินไปหรือเปล่า เราต้องทำตัวให้เรามีค่ารู้ไหมคะ
ตัดกระดาษต้องใช้กรรไกรแต่ตัดหัวใจต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ
เก็บไข่ไม่ใช่ไข่ของคุณพ่อนะคะไข่ของคุณแม่
แม่
นะคะเก็บไข่แล้วก็
เก็บไข่คุณพ่อนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
เอาอสุจิของคุณพ่อเนี่ยมาปฏิสนธิกันที่ห้อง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 แลบ
ห้องแลบ
ก็เรียกว่า
นะคะ
สวัสดีค่ะ
안녕하세요. 저는 มัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ 학교 학생입니다. 우리 학교가 어디서 요?
有三语、汉语、法语和开办环语。
เจเกลองเก เลอฟรองเซ่ เลอชินัว เอเลอโกเครียง
เราพักเรื่องการเรียนไว้ก่อนมาพบว่าความสดใสน่ารักของนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ในปฏิบัติการรัก Mission of Love
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆครับ โจทย์รักของเราในวันนี้นะครับน่าสนใจมากครับน้องๆครับระหว่างบอกรักกับบอกเลิก บอกแบบไหนยากกว่ากันครับสองทีมผู้กล้าพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับทีมแรก
เหลืองชมพู
มุมนี้ครับ ทีมอะไรยืนขึ้นครับ
แจ๋วจัดให้โดนใจไม่ว่ากัน
ตอนนี้ขอกัปตันทีมทั้งสองทีมขึ้นมาหน้าเวทีด้วยนะครับปรบมือกับกัปตันทีมด้วยนะครับ แผ่นป้ายทั้งสองแผ่นป้ายถ้าพร้อมแล้ว เชิญกัปตันทีมเปิดเลยครับ เหลืองชมพูสู้นะครับบอกเลิกนะฮะส่วนอีกทีมนึงก็คือบอกรักนะครับอะไรยากกว่ากันทั้งสองทีมของเราพร้อมกันแล้ว ลุยกันเลยครับ
ว้าว เห็นเงียบๆเรียบร้อยอย่างนี้ แต่ก็สู้ไม่ถอยนะครับ แถมซ่อนทีเด็ดไว้เพียบ แต่จะเชื่อดเฉือนโดนใจคุณผู้ชมแค่ไหน มาดูกันเลย
เขาว่ากันว่า those who fail to plan plans to fail นะ คนที่พลาดที่จะวางแผนเนี่ยเหมือนกับคนที่วางแผนที่จะพลาด แต่ดูทีมนี้ก่อนครับ แถวบ้านเรียกว่าโกงแน่นๆฮะ
เรียกว่ามีความพร้อมค่ะ
มีความพร้อมเตรียมตัวมาดีนะครับ การบอกเลิกผู้ชายที่เรารักสักคนหนึ่งเนี่ย ทำไมถึงได้ยากอะ
เป็นเรื่องของเวลาค่ะ แล้วก็ ไม่รู้สิคะ ไม่เคยมีแฟนค่ะ ยังไงก็ช่วยส่งกำลังใจมาด้วยนะคะ
เอาละครับ เราเขียนต่อไปเดี๋ยวพี่ไปคุยกับกลุ่มหนุ่มๆก่อนนะครับ
We're back.
ขอพี่แทรกตัวมาระหว่างสาวสวยสองคนนี้นะครับ
เป็นสาวที่สวยสุดในกลุ่มนี้นะฮะ เคยบอกรักกับผู้ชายมากี่คนแล้วครับ
ห้าร้อยคน
ห้าร้อยคนแล้วนะครับ แล้วที่เขาตอบรับมาเนี่ย ตอบรับมากี่คนครับ
สาม
สามคน กลัวไหมคู่ต่อสู้เนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่กลัวมั่นใจใช่ไหมคะ
โอเค
มั่นใจในความงามนะ
เรส ผู้ชมทางบ้านเชียร์เราด้วยนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของพวกเขา ตอนนี้ขอเบิกตัวคุณหมอคนเก่งของเราก่อนนะครับ คุณหมอพันศักดิ์สุขเลิศ ปัญหาหนักใจของวัยรุ่นนะครับ การบอกรักและการบอกเลิกนะครับ
ใครๆก็หนักใจครับเรื่องนี้
สองทีมตอนนี้พร้อมกันแล้ว ทีมไหนจะขึ้นก่อน เจ๋วจัดให้โดนใจไม่ว่ากัน
บอกรักยากกว่าค่ะ ก็คืออย่างข้อแรกเลยนะคะ บอกแล้วกลัวผิดหวังค่ะ ทุกคนเคยไหมคะบอกว่าสบตากันปิ๊งแรกสองนาทีหลังก็บอกว่า เราชอบเธออ่ะโอ้โหพูดคำนั้นแหละผู้หญิงว่าอย่าดีกว่า <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเรารีบด่วนตัดสินใจ คนตรงข้ามเขาจะมองเราว่าเธอง่ายเกินไปหรือเปล่า เราต้องทำตัวให้เรามีค่ารู้ไหมคะ อ่ามาดูส่วนข้อที่สองมันไม่กล้าบอกอ่ะเพราะคำว่าเขินกับคำว่าอายมันติดอยู่ในคอค่ะ เข้าใจไหมคะ เป็นกันไหมคะ เราอายใช่ไหมคะ เราจะบอกรักใครเนี่ยอายเหลือเกินอายมาก ข้อที่สามพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความในใจ ส่วนอันที่สี่ก็คือ ดอกฟ้ากับหมาวัดใช่ไหมคะ คือว่าอีกคนนึงสวยอย่างเทพธิดาอีกคนนึงขี้กาขี้เกื้อนขึ้นขาห้าขาเป๋อะไรอย่างเงี้ย มันก็นะหนักใจถึงเขาจะรักกันเนี่ยมันก็ใช้ดุลพินิจในการพิจารณานิดนึงอ่าส่วนข้อที่ห้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ปลื้มนะคะ ก็อาทิเช่นอย่างพวกสังคมไฮโซ สวยหรูก็เก๋กับสังคมสลัมจนจรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสองคนมารักกันก็เกิดความขัดแย้งกัน ส่วนก็ต่อไปก็คือต้องเตรียมพร้อมกับคำตัดสินใจของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ถ้าเกิดเขาตกลงโอเคเรา happy ending แน่นอน แต่ถ้าเกิดเขาไม่ตกลงกับเราเนี่ยเราก็แสเสียใจมาก อาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเรียนตกต่ำเกรดตกอะไรแบบมานี้นะคะ ก็ขอให้นิยามความรักของนี้ไว้แค่นี้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับได้ฟังไปแล้วนะฮะแนวความคิดนะครับว่าบอกรักเนี่ยมันยากกว่ายังไงนะครับตอนนี้ ลองฟังนะครับแนวความคิดของคู่แข่งบ้างดีกว่าบอกเลิกยากกว่าเช่นไรนะครับเหลืองชมพูสู้ตายปรบมือนะครับ
บอกเลิกยากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัดกระดาษต้องใช้กรรไกรแต่ตัดหัวใจต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ ความผูกพันเนี่ยถ้าแบบเราบอกเลิกกันไป แล้วเราจะกลับมาเป็นกันเหมือนเดิมได้ไหมจะเป็นเพื่อนกันต่อไปได้หรือเปล่าเราก็ต้องคิดเพื่อที่สรรหาเหตุผลมาบอกเขาว่าเราเลิกกัน เราอยู่ในวัยเรียนแล้วอยู่แฟนมาบอกเลิกเราเลิกกันนะเราก็จะทำยังไงอ่ะก็ต้องร้องไห้ฟูมฟายบางคนอาจจะเสียการเรียนหรือใครที่เซนซิทีฟมากๆก็แบบคิดสั้นฆ่าตัวตายขอฝากทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึง
จะบอกรักดั่งใจให้สมหมาย โอ้สุดท้ายรักแท้ต้องแปรผัน เคยมีรักแสนสุขทุกคืนวัน รักวันนั้นที่เคยมีต้องล่ำลา จะบอกเลิกอย่างไรให้เธอรู้ หรือจู่ๆบอกไปดั่งใจหมาย บอกอย่างนี้วิธีนี้คงช็อกตาย โอ้สุดท้ายจะบอกเธออย่างไรดี ขอบคุณค่ะ
เป็นไอเดียที่ดีนะครับจากทั้งสองทีมเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำคัญมากครับต้องเข้าไปคุยกับน้องๆแล้วนะครับว่ามีความคิดเห็นอะไรกันยังไงบ้างนะฮะ
ผมว่าบอกเลิกน่าจะยากกว่านะครับคบกันมานานแบบซาบซึ้งนะครับมันจะมีความรักต่อกันมากและการที่จะบอกเลิกแบบมันพูดยากครับมันไม่เหมือนกับการบอกรักครับบอกรักมันบอกง่ายๆครับบอกว่า
ครับ บอกง่ายจริงเหรอสมมุติว่าเราต้องบอกรักกับสาวน้อยคนเนี้ยนะ
ตลอดที่เราพบกันมาได้สองเดือน มันไม่มีอะไรมากเลย บอกรักง่ายๆครับรักนะครับ
โอ้โห ถ้าพี่เป็นตุ๊ดนี่พี่ดูดปากไปแล้วนะเนี่ย สำหรับตอนนี้เนี่ยมาลอง ให้คุณหมอพันศักดิ์ของเรานะครับช่วยวิเคราะห์หน่อยกันแล้วกันนะฮะว่าอะไรน่าจะยากกว่ากันบอกรักหรือบอกเลิกครับ
ตะกี้เนี่ยมีฝ่ายหนึ่งพูดว่า เวลาจะรักแล้วถ้าเกิดไม่สมหวังไปขอความรักเขาแล้วไม่สมหวัง จะฆ่าตัวตายใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนใหญ่มีใครไปฆ่าคนที่ไม่รักไหม ไม่ค่อยมีเนาะตัวเองจะฆ่าตัวตายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปบอกเลิกเนี่ย ฝ่ายใครฆ่าตัวตายเราหรือฝ่ายเขา ฝ่ายคนที่เราบอกเลิกก็จะฆ่าตัวตายใช่ไหม ถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดเขาจะฆ่าเขาจะฆ่าเราหรือว่าหรือว่าเราจะฆ่าเขา เขาก็จะฆ่าเราเพราะเราไปบอกเลิกเห็นไหมนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดเราบอกเลิกเนี่ย เราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะยังคงเป็นเพื่อนกันต่อใช่ไหม ยากไหม ยากเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะให้กลับมาเหมือนเดิมมันเหมือนไหม ไม่เหมือนนะครับเพราะฉะนั้นต้องนั่งมองว่าบอกรักก็บอกเลิกมันต่างไงบอกรักเราตั้งความหวังว่าบอกเขาแล้วเขาจะรักเรา ใช่ไหมครับแต่ตอนเลิกเนี่ย มันรักกันมานานแล้วและตอนเลิกกันก็มีอยู่สองอย่างหนึ่งเลิกกันแบบไม่มองหน้ากัน ไอ้งั้นก็จะลายเลิกกันแบบแม่ อนาคตอาจจะกลับมาเป็นแฟนกันใหม่ได้ก็ได้ นะครับนั้นไอ้จะบอกเลิกหรือจะบอกรักเนี่ยจึงเป็นศิลปะครับ และศิลปะตะกี้เนี่ยมีน้องคนหนึ่งก็พูดมาเรียบร้อยแล้ว ศิลปะทั้งสองอันเนี่ยนะต้องใช้อะไรครับ ใช้เวลานะครับไม่ว่าจะบอกรักหรือบอกเลิกบอกช้าๆใจเย็นๆถ้าเราจะรักใครอยากให้เขารักเราเนี่ยทำให้เขาเกิดความเคยชินว่ามีเราแล้วชีวิตเราดีขึ้นส่วนเวลาจะบอกเลิกใครก็ทำให้คู่ของเรานั่นนะหรือคนที่เราอยู่ด้วยเขาเห็นว่าอยู่กับเราไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเขาก็จะรอจนเราบอกว่าเราบอกเหอะไปกันเถอะนะและแบบนั้นก็จะไม่มีเรื่องครับเพราะฉะนั้นศิลปะอยู่ที่คำว่า เวลาครับใจเย็นๆนะไม่ว่าจะบอกเลิกหรือบอกรักเอาใจเขามาใส่ใจเราค่อยๆพูดค่อยๆจาเราก็จะได้ไม่เสียใจภายหลังครับ
สำหรับน้องๆทางบ้านนะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดเลยนะครับช่วงหน้าสนุกกันต่อชูรักชูรสครับผม
ระหว่างที่ทานนมตลอดนี่ก็คือจะไม่มีประจำเดือนเลยนะ
คือถ้าเกิดดูดเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
ครับ
ถ้าดูดไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยประจำเดือนก็จะมา
หากคุณผู้หญิงที่มีปัญหาคาใจทั้งเรื่องท้อง เรื่องแท้ง หรือเรื่องจุดซ่อนเร้นค่ะ อย่าปล่อยให้ปัญหารุมเร้าหัวใจนะคะ มาแก้ไขกันให้ตรงจุดโดนใจกับผู้เชี่ยวชาญจากชูรักชูรสกันค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สาวๆเย็นใจได้ครับผมเพราะว่าวิทยากรที่อยู่ร่วมรายการกับเรานะครับต้องบอกว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงครับผมคุณหมอสุนีไมตรีสถิต
ประเดิมคำถามแรกกันเลยนะคะดิฉันอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มีลูกสาว หนึ่ง คน ท้องแรกเนี่ยคลอดปกติไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้น สาม ปีนะคะ ตั้งท้องที่สอง อายุครรภ์ได้ สาม เดือนค่ะ เกิดปวดท้องอย่างรุนแรงก็ไปหาคุณหมอนะคะ แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยท้องนอกมดลูกค่ะ
อืมค่ะ
จึงต้องผ่าตัดปิดมดลูกด้านซ้ายออกไปทันทีตอนนั้นเลยนะคะแล้วก็เว้นจากนั้นไปอีก
ค่ะ
หนึ่ง ปี ตั้งท้องอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็ท้องแค่เดือนแรกก็แท้งจนล่าสุดค่ะ ก็ท้อง สอง เดือนแล้วนะคะ เหตุการณ์เดิมเกิดขึ้นอีกก็คือท้องนอกมดลูกค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เลยต้องผ่าตัดเอาออกนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ตัดปีกมดลูก
ค่ะ
เท่ากับว่าผู้หญิงคนนี้เหลือปีกมดลูกด้านขวาด้านเดียวแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่เลยค่ะ
อืมค่ะ
ถามเข้ามาว่าไม่ทราบว่าดิฉันกับสามีจะมีโอกาสมีบุตรอีกหรือเปล่าคะ และก็มีวิธีการไหนที่จะแก้ไขได้บ้างสำหรับคนที่กำลังท้องนอกมดลูกจะมีวิธีใดตรวจดูได้ไหมคะ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเรื่องแบบนี้มันเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ ไม่อยากให้คนอื่นเป็นเหมือนดิฉันค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างในรายนี้ก็คือท้องที่สองกับท้องที่สี่เนี่ย
ครับ
มีการตั้งครรภ์นอกโพรงมดลูกเนี่ย
ค่ะ
เราต้องกลับมาดูแล้วล่ะค่ะว่าเรามีความผิดปกติของท่อนำไข่ที่มันผิดปกติไหมมีปัญหาเรื่องตกขาวเรื้อรังไหมเรามีปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบเรื้อรังหรือเปล่าหรือเรามีปัญหาเรื่องปวดท้องน้อยเรื้อรังไหมปีกมดลูกมันก็มีขนอ่อนๆในการโบกพัดถ้าเกิดกรณีที่ว่าปีกมดลูกมีปัญหามีการอักเสบมันการโบกพัดกลไกตามธรรมชาติไม่ดีเนี่ยมันก็ไปติดอยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะแทนที่ว่าสี่วันห้าวันจะมาฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูกมันก็ไปฝังตรงนั้นแทน
อ๋อ
ส่วนในการตั้งครรภ์ครั้งที่สามนั้นเนี่ยเป็นการแท้งที่อยู่ในโพรงมดลูกเราอันนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่ต้องกลับมาดูแล้วว่ามีตัวอ่อนไหมหรือเป็นแค่ท้องเป็นถุงลมหรือ
ครับ
อืม
เป็นการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติในรายนี้สามารถที่ตั้งครรภ์ได้อีกไหมเนี่ยคำ
ครับ
ค่ะ
ตอบคือได้เพราะเรายังมีปีกมดลูกอีกข้างหนึ่ง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็มีโอกาสที่จะกลับมา เกิดปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์นอกโพรงมดลูกอีกเพราะฉะนั้นกรณีที่เราประจำเดือนขาดหายไปรู้สึกปวดท้องไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาที่ไม่ได้ปวดตรงกลางข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็มีเลือดออกมานิดๆอันนี้มันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราปวดตรงกลางของมดลูกอันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งว่าการตั้งครรภ์นั้นอาจจะเกิดโอกาสแท้งค่ะ
คือผู้หญิงสามารถที่จะทราบได้เลยว่าเราปวดข้างไหนเพราะมัน
ทราบค่ะซ้ายขวาเราจะเราจะทราบเลยอะค่ะเหมือนเราปวดแขนข้างซ้ายข้างขวาอะไรเงี้ยเราก็จะ
แล้วฮะ
ค่ะ
รู้ใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องท้องนอกมดลูกต้องคิดแล้วว่าเรามีความผิดปกติอะไรไหมน่าจะต้องไปตรวจนะคะบางคนเนี่ยปล่อยไปจนกระทั่งรู้สึกช็อกรู้สึกว่าอุ๊ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำไมรู้สึกว่าเรานอนนอนอยู่เหมือนกับปวดจี๊ดไปที่หัวไหล่ กรณีนั้นนะคือจะมีเลือดออกอยู่ในช่องท้อง
อืม
ท้องก็จะบวมอืดแล้วก็เป็นลมหมดสติไป
ครับ โอ้
อืม
กรณีนั้นเนี่ยก็คือเกิดจากการแตกของปีกมดลูกที่มีการตั้งครรภ์นอกโพรงมดลูกทำให้มีเลือดออก
ค่ะ
อืม
ถ้าเลือดออกประมาณสองลิตรหรือสามลิตรเนี่ยอันนี้ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เลยทีเดียว
จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการท้องน้องมดลูกที่อันตรายต่อทั้งคุณแม่และก็ลูกในท้อง
อืม ค่ะ ต้องดูก่อนว่าสุขภาพตัวเราเองเป็นยังไงนะคะเรารู้อยู่แล้วพวกนี้มันเกิดจากการอักเสบที่เรื้อรัง
ครับ
ปีกมดลูกเนี่ยที่เป็นตัวส่งผ่านเนี่ยอาจจะบกพัดได้ไม่ดีถูกไหมคะเราต้องไปดูว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเราก็ดูแลรักษาตรงนั้นไปถ้าเราบอกว่าวิครั้งหน้าเนี่ยเกิดยังท้องนอกมดลูกอีก
ค่ะ
ครับ
ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณหมอก็แนะนำว่าต้องตัดปีกมดลูกข้างนั้นออกไป
คุณหมอแนะนำยังไงครับ เหรอครับ
โอ้
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีการช่วยเจริญพันธุ์นะคะ
มีวิธีการได้อยู่
การช่วยเจริญพันธุ์ไม่ได้ไม่ใช่ทำกิฟต์นะคะถ้าทำกิฟต์นี่คือปีกมดลูกต้องดี
ครับ
ถูกไหมคะแต่ว่าตัดนั้นออกไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องแบบว่ามีการกระตุ้นไข่แล้วก็เก็บไข่
ค่ะ
ครับ
นะคะเก็บไข่ไม่ใช่ไข่ของคุณพ่อนะคะไข่ของคุณแม่
คุณแม่
นะคะเก็บไข่แล้วก็
เก็บไข่คุณพ่อนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
เอาอสุจิของคุณพ่อเนี่ยมาปฏิสนธิกันที่ห้อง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 แลบ
อืมห้องแลบ
ก็เรียกว่า
ค่ะ
นะคะ
test tube baby อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คือการทำเด็กในหลอดแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะใส่กลับเข้าไป
แล้วก็คือใส่เข้าไปในโพรงมดลูกให้มีการฝังตัวตรงในโพรงมดลูกแทนค่ะ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ก็น่าจะ
อ๋อเพราะ
ก็ยังสามารถ
ได้แล้ว
ฉะนั้น
มีลูกได้อยู่
ให้ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแล้วก็มีความหวังไว้ข้างหน้านะครับเพราะตอนนี้คุณหมอก็บอกเรียบร้อยแล้วว่าความหวังมีอยู่แน่นอนครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้อีกหนึ่งสายจากทางบ้านก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจุฑารัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
อ่า คือจะปรึกษาคุณหมอนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
ค่ะ
มีบุตรอายุประมาณ สอง ขวบกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วคือประจำเดือนไม่มา
ครับ
เหมือนกับว่าขาดหายไปเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วคือมาครั้งล่าสุดนี่เมื่อเดือนต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีมา
มามามากไหมคะ
มาเหมือนตามปกติอะค่ะ สามสี่วัน
อืมค่ะค่ะ
อืม
คุณจุฑารัตน์นี่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จนลูกเอ่ออายุเท่าไหร่คะเลี้ยงลูก
อ่าตอนนี้ก็ยังด้วยนมแม่อยู่ค่ะ
อืมน้ำนมยังไหลเยอะอยู่ไหมคะ
ยังไหลเยอะอยู่ค่ะ
ไหลเยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือโดยธรรมชาตินะคะทุกครั้งที่มีการดูดนมเต้านมเนี่ยมีการผลิตน้ำนมเนี่ยนะคะคุณจุฑารัตน์เชื่อไหมคะว่ารังไข่เนี่ยก็ยังไม่กลับมาทำงานตามปกติเพราะว่า
ครับ อ๋อเหรอ
อืม
ต่อมใต้สมองเนี่ยมันมีโพแลคตินที่เยอะโพแลคตินตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ไข่ของเราไม่มีการตกของไข่
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นประจำเดือนก็ยังไม่มาได้
อืม ค่ะ
อ๋อ
คุณจุฑารัตน์ตอนนี้น้ำนมเนี่ยเริ่มน้อยลงบ้างไหมคะ
อ่า น้อยลงบ้างค่ะแต่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แต่ก็ยังเยอะ
ค่ะ
ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แล้วจริงๆตั้งอกตั้งใจจะให้ลูกเนี่ยดูดนมจนกระทั่งถึงอายุเท่าไหร่คะ
อ่า น่าจะประมาณ สาม ขวบครึ่งอะค่ะ
สามขวบเลยใช่ไหมคะ
เข้าโรงเรียน ค่ะ
เข้าโรงเรียนเลยน้ำนมยังไหลเยอะอยู่เลยเหรอคะ
ยังไหลเยอะค่ะ
เมื่อไหร่ที่ลูกเนี่ยเลิกดื่มนมจากแม่เนี่ยคุณหมอก็มั่นใจค่ะว่ารังไข่มันก็จะกลับมาทำงานปกติเพราะว่าโพแลคตินจากต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็จะเริ่มลดระดับลง
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วอย่างนี้คุณจุฑารัตน์จะทำยังไงดีคะระหว่างให้นมลูกต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
หรือว่าจะหยุดให้นมลูกและให้ประจำเดือนมา
ค่ะ ถ้าคุณจุฑารัตน์กังวลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองหรือเปล่าทำไมประจำเดือนเรายังไม่มาเราจะมีปัญหาอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่ากังวลตรงนี้หรือเปล่าคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ากังวลตรงนี้นะคะเราก็มีทางเลือกมีทางพิสูจน์มีทางแก้ไขอะค่ะก็ไปปรึกษาสูติแพทย์นะคะคุณหมอก็จะตรวจภายในอันที่หนึ่งอันที่สองทำอัลตราซาวด์ค่ะเราจะดูว่าผนังโพรงมดลูกเนี่ยหนาหรือบางนะคะ
ครับ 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 ครับ
ถ้าผนังโพรงมดลูกเนี่ยไม่ได้หนามดลูกไม่ได้มีก้อนอะไรที่ผิดปกติไม่ได้มีเนื้องอกรังไข่ยังไม่เห็นฟองไข่ที่โตๆเลยเห็นฟองไข่เล็กๆอันนี้เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเออมันเป็นผลพวง
ค่ะ
ครับ
จากที่เรากล่าวไปนะแล้วก็ถ้าจะให้มั่นใจอีกเนี่ยอาจจะเจาะระดับของฮอร์โมน
ครับ
เพื่อที่จะดูว่าโพแลคตินสูงไหมเอสโตรเจนเป็นอย่างไรถ้าเกิดกระบวนการอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นจากตรงนี้นะคะแล้วเราบอกว่าเรายังพอใจที่จะให้ลูกเนี่ย
อืม ครับ
ดูดนมจนกระทั่งถึงสามขวบเนี่ย คำตอบก็คือยังไม่เป็นไรแต่คุณหมอก็ว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งคะเพราะผู้หญิงเรามันก็ต้องมีประจำเดือนการที่ขาด
ครับ เยอะไป ครับ
อืม
หายไป สองสาม ปีเนี่ย
ค่ะ
มันเยอะไป พอมันเยอะไปปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาว่าเออเราจะมีปัญหาเรื่องกระดูกบางในอนาคตไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมไม่ดีต่อตัวเรา
แต่ถ้าเราบอกว่าลูกดูดนมแม่เนี่ยสักปีหนึ่งหรือปีกว่าๆเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวไม่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องกระดูก
ค่ะ
ครับ
บางค่ะ
อืม ยังไงสบายใจได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอค่ะ
ดีเลยค่ะค่ะ
ครับไปลองตรวจดูครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระหว่างที่ทานนมตลอดนี่ก็คือจะไม่มีประจำเดือนเลยนะ
คือถ้าเกิดดูดเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
ครับ
ถ้าดูดไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยประจำเดือนก็จะมาการที่ประจำเดือนเนี่ยไม่มาเนี่ยแล้วโปรแลคตินสูงเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นต้นตอจากจากการดูดนมแม่อย่างเดียว
ครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยเนื้องอกต่อมใต้สมองบางอย่างนะคะหรือก้านสมองที่ต่อมพิทูอิตารีที่มีการอักเสบเนี่ยมันก็ทำให้โปรแลคตินสูงได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ส่วนนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วมันมักจะไม่เคยเกิดขึ้นกับคนที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่
อืม
อืม
แต่ว่าเราถ้าถามว่าอุ้ยถ้าเกิดว่าเป็นปัจจัยส่งเสริมร่วมกันเผอิญโชคไม่ดีเป็นด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีโอกาสแต่มันน้อยอะค่ะ
ครับ ครับ
และคืนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตที่มาช่วยคลี่คลายปัญหาคาใจของผู้หญิงทุกๆคำถามเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ แน่นอนนะครับจดหมายทุกฉบับนะฮะทุกสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาทางรายการของเราก็จะได้รับ gift set ด้วยนะครับวันนี้ขอมอบให้คุณหมอด้วยเช่นเคยเลยนะครับเป็น gift set แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมสมุนไพร Extra Herbs ครับ
คืนนี้ต้องขอขอบคุณ Group Room ซอยเอกมัยค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาชูรักชูรสกันนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับในค่ำคืนนี้ในช่วงของกลเม็ดชูรักนะครับสร้างเสน่ห์กันกับสาวสวยใสน่ารักมากน้องพลอย ชิดจันทร์นั่นเองนะครับสำหรับเราสองคนในวันนี้คงต้องจากลากันพฤหัสหน้าเที่ยงคืนนิดๆนะฮะมีนัดกันแล้วทางช่อง สาม กับรายการชูรักชูรส
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก
ก็พยายามทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ค่ะ สาวๆก็ทำตัวแบบสดชื่นสดชื่นเข้าไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวหนุ่มๆเห็นเราแบบยิ้มแย้มน่ารักก็คงแบบว่าอยากจะเข้ามาคุยด้วยใช่ไหมถ้าเราทำหน้าดุทำหน้าโหดใส่เงี้ยเขาก็คงจะแบบไม่กล้ากลัวว่าแบบหงุดหงิดอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ยิ้มแย้มเข้าไว้ค่ะสดใส
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร